สวัสดีนะครับท่านผู้โดยสารทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนายสถานีรถไฟอยากอ้วกสตูดิโอ อ้วกจนเหนื่อยก่อนอื่นเลยผมต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการผมเองนายสถานีรถไฟนะที่มีความรู้สึกเมารถไฟตลอดเวลาทุกครั้งนี่ครับที่ผมนั้นทำงานแล้วก็ย่างก้าวขึ้นไปยังรถไฟที่ตัวเองสร้างขึ้นผมนั้นจะมีความรู้สึกอยากอ้วกทุกครั้งเพราะว่าผมนั้นเป็นคนที่เมารถง่ายมากดูหน้าดูแบบ ถึงแม้นะครับว่าผมนั้นจะมีโรคประจำตัวเป็นโรคเมารถไฟเว้ยแต่ต้องทำงานเกี่ยวกับรถไฟใช่ไหมเรื่องนั้นนะครับทุกที่ที่จ้างผมมาเขาไม่เคยมีปัญหากับผมก็ผมเพราะว่ารู้ไหมกูโคตรเก่งกูสามารถออกแบบรถไฟเองได้ออกแบบรางรถไฟได้ออกแบบสถานีได้โหเก่งสุดๆเก่งจนแบบสาวเห็นปุ๊บแบบอ้าพี่โคตรเก่งเลยอ้วกแตกต่อเลยแบบเอออ่าโคตรเลยกูเนี่ยอ่าแต่ชีวิตก็เหมือนจะดีนะครับเมื่อประมาณสองวันที่แล้วผมก็ผมโดนลดตำแหน่งงานเว้ยเพราะว่า ซี อี โอ เรียกไปพบตัวคือแบบประทับใจในการทำงานมากไงแบบโอ้โหใครว่าโคตรเก่งเลยพอขึ้นไปบนรถปุ๊บก็ผมรถออกไปได้ประมาณสองนาทีนะครับผมอ้วกแตกใส่หน้า ซี อี โอ ใช่แล้วกูทำหน้าแบบนี้เลยนะครับหน้าตาแบบอ้วกแตกผสมปวดขี้ไปในตัวนะอ้วกใส่ ซี อี โอ ต่อเนื่องเป็นเวลาสามนาทีเสร็จแล้ว ซี อี โอ ก็อ้วกอัดหน้าผมนะครับแล้วผมนั้นก็อ้วกอัดหน้า ซี อี โอ เราสองคนก็ผมแลกอ้วกกันไปประมาณห้านาทีนะครับสุดท้ายเขาไล่กูออกเนี่ยนี่เห็นไหมนี่คือสีหน้าของคนโดนไล่ออกนะเว้ย very sad คุณผู้ชมกลายเป็นว่าตอนนี้นั้นผมตกงานนะในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับบริษัทของเล่นบริษัทหนึ่งนะเขาโทรมาหาผมบอกว่าเอ้ยเนยช่วยทำการสร้างสถานีรถไฟแบบเป็นของเล่นให้หน่อยเผื่อว่าเรานั้นจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในของจริงใช่แล้วคุณผู้ชมครับเราจะต้องทำการสร้างสถานีรถไฟเป็นของเล่นนะครับแล้วก็ลองสร้างเมืองขึ้นมาดูเนาะเผื่อว่าเรานั้นจะได้นำโมเดลตรงนี้นะครับไปใช้เป็นของจริงนะถือว่าเป็นการสร้าง simulator ขึ้นมาก่อนกับเกมเกมนี้ครับ Toy Trains นี่ครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับเป็นจำลองสถานีรถไฟแบบเบื้องต้นก่อนนะคือผมยังไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยคือเข้าเกมมาปุ๊บมันก็ทำให้เราเลยนะครับถือว่า epic มากๆเลยแล้ววิธีการเล่นเล่นยังไงเนี่ยให้เรากระโดดขึ้นไปรถไฟตรงนี้อ่าแล้วให้เราขับใช่ไหมปูนปูนปูนโอ้รถไฟคนกระจอกเฮ้ย ชิบหายแล้วโอ้ my god เร็วมากเดี๋ยวผมนั้นจะมารถไฟเออเมารถไฟจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาสร้างทางเอาไว้แล้วเหรอวะ เฮ้ยพอเราเล่นนะครับเขาก็จะให้โบนัสในการขับขี่เราเหมือนอันนี้คนเขาสร้างเอาไว้เว้ยไม่ใช่กูสร้างนะครับใช่แล้วไม่ใช่กูสร้างแสดงว่าเรานั้นต้องไปสร้างของเราเองโอ้ my god อืมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างรางรถไฟนะครับ ต้องสร้างเป็นแบบ large straight ใช่แล้วเป็นแบบอันใหญ่แล้วก็ทางตรงนะครับ อันนี้คือมึงสร้างให้กูแล้วเหรอ กด Q เพื่อเป็นการวาง วาง โอ้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยแจ่มว่ะ เราสร้างแบบแบบนี้ นี่เป็นทางขึ้นมาแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมกด Q แล้วคือเงินกูจะไม่พอนะครับ <laughs> แล้วรถไฟเราอยู่ตรงไหน รถไฟเราเอ่อน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานีของมัน เราต้องทำการ spawn รถไฟก่อน แต่ก่อนอื่นมัน spawn ยังไง ใช่ น่าจะ spawn รถไฟตรงนี้ ใช้ your train อันนี้คุณผู้ชม spawn at station นี่ เอาเป็นว่าหัวรถไฟของเรานะครับ จะหันไปทางด้านนี้นะ แล้วก็เราจะลองขับดู โอ้ไม่ไหวแล้วเมารถไฟ ยังยังยังรถกำลังเคลื่อนที่ ว้าวคุณผู้ชม เป็นทริปที่ไกลมากคุณผู้ชมครับ ว้าว สำเร็จแล้วคุณผู้ชมครับ อันนี้เอ่อเป็น <laughs> เป็นโปรเจกต์ห้าร้อยล้านที่รัฐบาลสั่งทำนะครับ ตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับผมในการสร้างรางรถไฟนะครับ epic มาก สร้างอะไรดีเอ่ย เราสร้างบ้านแบบ modern นะครับ ราคา หกพัน บาท สร้างใกล้ๆกับสถานีรถไฟเว้ย ผมจะเอาเป็นว่าตรงนี้เป็นบ้านผมละกันนะครับ เป็นบ้านสไตล์ modern ที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงหลังจากที่โดนไล่ออก นี่บ้าน Amazing มากๆ เฮ้ยทุกครั้งที่เราแบบสร้างบ้านอะไรอย่างนี้คือเขาให้เงินเราเพิ่มด้วยนะ เออดีดีดีเวลาผมตื่นเช้ามานะครับผมก็จะได้แบบมาทำงานตรงนี้ได้เลยไง ความคิดดี ดีก็ผีละไอ้บ้า ทุกเช้ามึงจะได้ยินเสียงรถไฟเนี่ยให้ตายเถอะ ตัดเข้ามาชั่วคราวนะครับกับแผนการดำเนินงานการสร้างรถไฟของผมนะ ตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลาสามชั่วอายุคนแล้ว ผมนั้นเลื่อนขั้นหลายขั้นมากๆนะครับแล้วเรานั้นมีเงินเดือนเยอะมากดู พันเก้าร้อยแปดสิบ ต่อเช็ค เห็นไหมโคตรรวยครับคุณผู้ชม แต่กูยังทำสีหน้าอยากอ้วกเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรางรถไฟที่ผมนั้นสร้างขึ้นมาก่อน นี่เป็นไง สามชั่วอายุคนดูสร้างมานะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้ผมขับมา วนก่อนรอบหนึ่งเอขึ้นมาตรงนี้ครับผมเลี้ยวตรงนี้เอแล้วตรงนี้คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ ปี เราถึงจะทำการสร้างต่อนะครับ ก็คือเราจะทำมันโล่งๆไว้แบบนี้ครับผมเวลาใครขับมาก็จะแบบว่าหลุดรางแล้วก็ตกลงไปตายนะครับถือว่าเป็นที่ที่ฆ่าตัวตายได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการลอง test งานดูก่อนนะ ตั้งแต่ผมนั้นสร้างรางรถไฟอันนี้มาผมยังไม่เคย test เลยเว้ย ส่วนอันนี้เป็นรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมซื้อมานะครับราคา หนึ่งหมื่น American Ferry ถือว่าเป็นรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดนะที่เขาเพิ่งออกมาวางขายคุณผู้ชมลอง test ดูเฮ้ยกด horn ได้ด้วยวะ โหไพเราะสนอหูมาก โอ้ my god ทำไมมันช้าจังวะ โอ้โห เสียงแม่ง ear rape สุดๆ นี่ครับคุณผู้ชม ปิด horn ก่อน stop oh my god ปิดเสียง horn <laughs> oh my god เสียงแม่งดังโคตรๆโอเค เสียงหยุดละ นี่ เป็นไง ว้าว เป็นไงเราโหโคตรเทพโคตรเทพ นี่สิ้นสุดละ ตกลงไปตาย อึ้งเนี่ยครับ รถไฟระเบิด บึ้มเฮ้ยคุณเบลใส่เอฟเฟกต์ระเบิดด้วย อึ้งตาย gg ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาไว้ให้รุ่นต่อไปทำต่อนะ โอเคนะครับตะกี้นี้ผมได้ทำการไปดาวน์โหลด hack มานะ แล้วก็ใช้สูตร hack เงิน เห็นไหมมีเงิน infinite ล้อเล่นนะครับ ผมไม่ได้ไป hack เงินอะไรมา คือไปซื้อ game pass มา สองพัน Robux นะ เงินมึง infinite เลย อันนี้สุดยอดมาก แล้วผมนั้นก็ผมได้ทำการสร้างนะครับ สะพานในฝัน ไม่ใช่ รางรถไฟในฝันเว้ย นี่นี่นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน อันนี้เป็นแบบว่าตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เป็นที่แบบ drop แล้วก็ตายเลย ไม่ครับผม อันนี้ผมได้ทำการสร้างสถานีใหม่ขึ้นมานะ นี่จะมีสถานีอันที่สองครับผมแล้วสถานีตรงนี้ผมก็จะพุ่งตรงไปเลยแบบว้าวตรงไปเรื่อยๆนะครับ คืองบหมดก่อนระหว่างทางก่อนที่ผมจะมีเงิน เก้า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  ไง เห็นไหมงบหมดนะครับ ผมเลยจะไม่ต้องซื้อ hay bale ซื้ออะไรพวกนี้วางเอาไว้ เพื่อเป็นเบาะกันแรงกระแทก <laughs> จากปกติตะกี้งบไม่พอไง มันไม่มีเบาะแบบกันแรงกระแทกแววรถไฟแม่งลงสู่พื้นก็ระเบิดอึ้งเลยทันที แต่อันนี้นะครับก็จะมีแบบเบาะกันแรงกระแทกเห็นไหมเวลาตกลงมาก็อาจจะไม่ระเบิดนะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะสาหัสอะไรประมาณนี้ นี่เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมถึงต้องมีนี่โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ มีแบบสถานีดับเพลิง มีตำรวจนะครับ <laughs> คือแบบพร้อม พร้อมเลยนะครับ ถ้าเกิดรถไฟตกมาเมื่อไหร่ก็ผมเขาพวกนี้นะครับพร้อมที่จะทำงานทันที โอ้มันมัน genius ขนาดนี้วะเนี่ย เอาละ spawn มาเลยเฮ้ยไม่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 เราสามารถซื้อรถไฟที่แพงที่สุดได้หรือเปล่าวะ High Speed ใช่เลยรถไฟ High Speed สิบล้านกูมีเงินซื้อเพราะอะไรไหมบ้านกูรวยกูใช้ hack เอ้ยไม่ใช่ กูเติมซื้อมา เติมซื้อ game pass นี่ High Speed จัดไปเลยโอ้โหว้าวไปรถ High Speed High Speed ยังไงวะเนี่ย oh my god โคตรช้า ลืมบอกไปนะครับไอ้พวกนี้นี่ผมก็สร้างเอาไว้แล้วเหมือนกัน โอ้ยแม่ง lag นี่มันอะไรเนี่ย แม่เจ้า โอ้โห ติดเสาไฟ กูไม่น่ามาสร้างถนนตรงนี้เลย เดี๋ยวใหม่แน่แซมสองนิ่ง เออ ออกเดินทาง หมื่นมันหมื่นโอ้มันมีกูเร็วอยู่คนเดียวครับรถไฟแม่งไม่เร็วเลย นี่มึงอะไรเนี่ย มึงติดอะไร ดูกูจะโละแล้วกูจะทำใหม่หมดแล้วนะ โอ้โหโคตรเท่ ดู จริง ๆ เราสามารถพักสถานีตรงนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย กูหยุด หยุดไม่ได้ด้วย โอเค งั้นไปต่อเลย <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุด landing พิเศษ คุณผู้ชม เห็นไหมตำรวจมารอรับไว้แล้ว ว้าว oh my god ใช่แล้ว lag อย่างนี้ <laughs> จอกระพริบเลย ว้าว เอาล่ะคุณผู้ชมการ landing ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไม่มีใครตาย <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมนี่จะเป็นโปรเจกต์สุดท้ายนะครับ ที่ผมนั้นจะทำให้กับทริปในครั้งนี้ ทริปทัวร์นรก สาม วัน สอง คืนนะครับคุณผู้ชม คืออาจจะแบบไม่ สาม วัน สอง คืน อาจจะแบบตลอดกาลหรือว่า forever เลยก็ว่าได้นะ โปรเจกต์นี้นั่นผมทุ่มเงินไปเยอะมากๆนี่ครับ โดยที่เราจะเอาเงินนั้นไปซื้อให้กับรางครับผมความเร็วสูงตรงนี้เว้ย จะเห็นได้ว่าผมนั้นใช้รางตรงนี้นะครับ ต่อมาเลย นี่เป็นรางความเร็วสูงทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ลองจินตนาการภาพครับผมขับมานะครับผมมีคนลาสั่งเสียคนเต็มไปหมดเลย โอ้ว้าว แล้วพอหักมุมตรงนี้ผมอันนี้เป็นรางที่มีความเร็วสูงสุดนะครับเขาจะทำการพุ่งคุณไปครับผมชนตึกตรงนี้นะครับระเบิดอึ้ง สุดยอดมากนี่เป็นการตายแบบคนรวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้บริการนี้พร้อมกันนะครับ นี่จะเป็นแบบว่า one way trip ก็ผมไม่มีตั๋วกลับนะ มันก็แหงอยู่แล้วดิวะ แหมเอาละครับคุณผู้ชม ผมนะครับ พร้อมที่จะไปแล้วอันนี้มันปุ่มอะไรวะ โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย มันมีคนออกไปจากรถไฟไหมกลับเข้ามาในรถไฟเราก่อน ใช่แล้ว บุคคลพวกนี้เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะไปกับพวกเรา ผมจะไปสละชีพพร้อมกับพวกเราเนี่ย <laughs> ก็มากันเลยก็มากันเลย โอ้โห มีอะไรเนี่ย มี tycoon มี conductor มีใครไม่รู้มี engineer ด้วยเหรอ โอ้ คนพวกนี้เสียดายอนาคตมากคุณผู้ชมครับ ไปเลย เรานั้นจะไปสละชีพพร้อมกันเพื่อนแมนนั่นแมนแม่งโคตรช้าเลยว่ะ เฮ้ย นั่งมาได้สักพัก เวียนหัวอยากอ้วก เอาละส่วนตรงนี้เนี่ยครับ ผมได้ทำการสร้างสะพานเอาไว้นะ เพราะว่างบมันมีแล้วไงโว้โอ้โห ความเร็วสูงสุด ไม่ได้เร็วขนาดนี้ด้วยว่ะ แต่มันก็เร็วสูงสุดแล้วนะ เลี้ยวไม่ได้ โอเค เลี้ยวได้ Come on dude มันติดติดขัดขัดอะไรเนี่ย กูสร้างมาแพงนะเว้ย รู้ไหมว่ารางอันนี้อันนึงมันแพงแค่ไหน จัดไปเลยคุณผู้ชม ความเร็วมาแล้ว นี่โบกมือลาก่อน เข้าสถานีนี้ เดี๋ยวโบกมือลาอีกสถานีนึงโอเค โบกมือลา โบกมือลา พร้อมนะ สามสองหนึ่งเดี๋ยวมึงไปดิ โอ้ my god ไปดีๆ ไปดีๆ สามสองหนึ่งไปโลดว้าว <laughs> เดี๋ยว มีใครตายไหมวะ มีใครตายไหมเอ่ย ไม่มีเลยว่ะ โอ้โห ไม่มันเลยอะจริงๆ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยครับถ้าเขาเพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิดแบบว่าถ้าเวลาไปชนอะไรแล้วมันระเบิดนี่มันจะมันกว่านี้มาก ระเบิดแบบอึ้งแล้วตายอย่างเงี้ยสมจริงสุดๆ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมดูหน่อยแล้วกันนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเกมเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อนาคตฉันอยากจะเป็นคนออกแบบรางรถไฟอะไรประมาณนี้ ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมนั้นทำออกมาได้ดีมาก และผมคิดว่าผมจะยื่นโปรเจกต์แบบนี้ให้กับรัฐบาลทำในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะให้ผมนั้นยื่นโปรเจกต์แบบนี้ในชีวิตจริงคุณผู้ชมอยาก <laughs> กูล้อเล่น กูไม่ทำเด็ดขาด ลาก่อน